กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ
เขาแล้วหกกับสอง
อ่ามาพบมาเจอกันกับแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิมครับ หลังรัฐบาลประกาศผล นะครับเป็นประจำทุกงวดนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลแอดวิไลจะมาสรุปตัวเลขแนวทาง อ่าสำนักที่เข่าที่แตกกันให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ฝากแชร์ออกไปเขาจะได้หูนะครับว่าเข่าสำนัก
นี่นี่นะเก้าสองหกไม่เห็นไว้นะ
อ่าใดแน่นะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก่อนอื่นเราจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขสุดสรุปหลังรัฐบาลประกาศผล อาแอดวิไลนะครับ ขอแสดงความยินดี
สามคู่ไม่เฮ็ดไว้
นะครับกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานกัน
เก้า ศูนย์แปดเก้า
นะครับ
เก้าสองหก
อ่าสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานเฮาบ่เป็นหยังครับอ่าแนวทางตัวเลขของรัฐบาลไทยเฮา เดือนหนึ่งประกาศสองหน แต่ว่าบ่รู้เกิดอีหยังขึ้นนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดวิไลจะไล่เลี่ยงให้เบิ่ง
ว่าเป็นพันนะรถ
อ่าสี่งวดติด หกมาตลอดนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ ไปสรุปในคลิปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเอาขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้โชคผู้หมาน
ออกมาหก
ครับสำหรับผู้บ่โชคบ่หมาน เฮาก็ลุยกันต่อแล้วก็ดีใจนำอ่าสำนักที่ตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้านะครับ แล้วก็ดีใจนำคือเก่าสำหรับ สำนักที่บ่เข้าดีใจนำหยังเฮาจะได้ลุยกันต่อเฮาบ่ต้องยอมแพ้นะครับ ตัวเลขแนวทาง นะครับ เพราะว่า ไผสิคิดว่าหก มาอยู่ตลอดเกิดอีหยังขึ้นกับบ่รู้คือกันเดี๋ยวแอดวิไลจะไปไล่เลี่ยงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน คลิปนี้ฝากแชร์ออกไปนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นกันนะครับ ฝากแชร์ออกไปอ่าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน จะมีสำนักใดแน่ที่เข้า แล้วก็เลขวิ่งนะครับ แอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วกับแม่บ้านนะครับ เลขวิ่งอ่าเลขวิ่ง
เก้าสองหกไม่เฮ็ดไว้
อ่าทั้งหมดนะครับอ่าเลขวิ่งเข้า เลขวิ่งเลขดับเลขติดเข้า
สิบห้า
สิบห้าสำนักนะครับ แล้วก็ดับก็เอาอยู่ อ่าพ่อกล้วยดับบนเอาไม่อยู่ ดับล่างเอาอยู่
แม่แม่แม่
อ่าแม่นิดกทมก็ดับอยู่เซียนดื้อด้านก็ดับอยู่นะครับเอา
จ้าจ้า
หลักการแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเลขที่ไม่มาด้วยกันแปดสองสองแปดก็เอาอยู่นะครับงวดนี้ อ่าเดี๋ยวจังไดเข้าไปสรุปตัวเลขแนวทางสำนักที่เขา นะครับอย่าลืมแอดวิไลขอกำลังแรงใจแชร์ออกไป ครับช่องน้อยๆแต่แน่นด้วยคุณภาพนั่นก็คือช่องวิไลให้โชคนะครับ เข้าไปเบิ่งน้ำกันนะครับ อ่ะครับ ก่อนอื่นนะครับเฮากับพูดคุยกันพอสมควรนะครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผล นะครับ อ่าแอดจะไล่เลี่ยงให้ฟังแบบนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ อ่าแนวทาง อ่าคุณพ่อคุณแม่จะคิดแบบใดเดี๋ยวแอดวิไลจะไล่เลี่ยงให้ฟัง อ่าหนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยนะครับชุดบน นะครับ หกศูนย์หกนะครับสามตัวท้ายบน สิบหกกันยายนนะครับ แนวทางแตกหกหกสองอ่าเกิดอีหยังขึ้น ต่อมาครับสี่งวดติดเลยนะครับต่อมาหนึ่งตุลาคม คืองวดผ่านมานะครับ แนวทางแตกหกหกห้า สิบหกตุลาคม รัฐบาลประกาศผลไปยังบ่ถึงชั่วโมง แตกเก้าหกสอง อ่ะ บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นเพียงแต่ว่าแอดวิไล เอามาพูดคุยเอามา อธิบายให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันนะครับ นี่คือเริ่มจากงวดหนึ่งกันยายนมาสรุปแล้วสี่งวดติดนะครับ หนึ่งกันยายนมาหลักสิบกับหลักร้อย สิบหก กันยายน มาหลักสิบกับหลักร้อย หนึ่งตุลาคมหกมาหลักสิบกับหลักร้อย สิบหกตุลาคม หกมาหลักสิบ อ่ะ นี่คือสี่งวดติดนะครับ เอามื้อนี้แอดวิไลก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ผู้โชคผู้หมานคอมเมนต์มาบอกแอดวิไลในเด้อครับผู้โชคผู้หมานแนวทางแตกนะครับ อ่ารางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคม แนวทางรางวัลที่หนึ่ง สี่แปดสอง เก้าหกสอง สี่แปดสอง เก้าหกสอง อ่ารางวัลนะครับชุดล่างแตกศูนย์ศูนย์ เอาสำนักแรกที่จะนำสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับก็คือคนนอนทุ่ง นะครับงวดที่ผ่านมาแตกบนล่างอ่านี่ครับงวดที่ผ่านมา คือหนึ่งตุลาคมนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเปรียบเทียบกัน อ่างวดนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่ครับหกห้าห้าหกห้าเก้าเก้าห้านะครับคนนอนทุ่งนะครับ อ่านี่ งวดนี้นะครับหกสองตรงๆเหมือนเดิม นี่ครับหกสองตรงๆเหมือนเดิม คนนอนทุ่งนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ อ่าติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวทางเอวิไลจะ เอามาสรุปให้เบิ่งนะครับนี่คือสำนักแรกนะครับ ต่อไปนะครับเป็น น้องฟ้างามนะครับน้องฟ้างามก็คือ งวดที่ผ่านมา แตกบนแตกล่างนะครับน้องฟ้างามนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับ หนึ่งตุลาคมแตกบนแตกล่างนะครับ อ่าหกห้า กับห้าเก้าหนึ่งตุลาคมงวดนี้นะครับ น้องฟ้างามนะครับ อ่าศูนย์ลงล่างนะครับเลขวิ่ง เก้าอยู่บนอยู่หลักร้อยนะครับแนวทางชุดบนแตก นะครับก็คือ เก้า หก สอง น้องฟ้างามเข้าเป็นตัวกลับนะครับเข้าเป็นสองหก เลขวิ่งมาทั้งสองตัว มาหลัก อ่ามาหลักหน่วยหลักสิบล่างนะครับเพราะว่าล่างแตกศูนย์ศูนย์ เก้าอยู่บนเป็นหลักร้อยนะครับเก้าหกสอง แนวทางของน้องฟ้างามครับเข้าสองหก เข้าเป็นตัวกลับนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่งวดนี้สำหรับน้องฟ้างามนะครับ ติดตามกันต่อไปสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ต่อไปนะครับอหนองจานนะครับอหนองจานงวดที่ผ่านมา แตกหกห้าตรงๆนะครับนี่คืออหนองจาน งวดนี้อหนองจานนะครับเข้าเป็นตัวกลับตัวเน้นเลยนะครับสองหก อ่าเลขวิ่งมา หกนะครับ เก้าอยู่จากร้อยนะครับเนี่ยอน้องจาน แนวทางแตกเก้าหกสอง แต่ว่าอน้องจานเขาเป็นตัวกลับนะครับสองหก เอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ นี่คืออหนองจานนะครับ ต่อไปนะครับ ล็อกบนล่างจ่าดับ อ่าล็อกบนล่างจ่าดับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับ อ่าเดี๋ยวเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อแม่ หาข้อมูลเก่าแป๊บหนึ่ง อ่าล็อกบนล่างจ่าดับนี่คืองวดนี้นะครับ อ่านี่คืองวดนี้นะครับ อ่างวดที่ผ่านมา แป๊บเดียวนะครับ อ่าแอดวิไลก็เช็คข้อมูลให้ละเอียดนะครับ อ่านี่ครับเจอแล้ว อ่างวดที่ผ่านมาครับหนึ่งตุลาคม เข้าห้าเก้าเก้าห้านะครับเข้าเป็นตัวกลับล่างนะครับเพราะว่าล็อกจาดับ จะเป็นบนล่างครับงวดนี้เข้าเป็นตัวกลับนะครับสองหกหกสอง อืมเข้าเป็นตัวกลับนะครับเนี่ย อ่า แตกหกสอง อ่านี่คือแนวทางของจ่าดับนะครับ เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ต่อไปนะครับอสิน อสินนะครับก็คืออสินก็เข้าเป็นตัวกลับนะครับงวดที่ผ่านมาห้าเก้าเก้าห้า งวดนี้ก็เข้าเป็นตัวกลับอีกนะครับสองหกหกสอง อ่าเลขวิ่งมานะครับอสินมาหก เก้าอยู่หลักร้อยนะครับ แนวทางแต่เก้าหกสอง เข้าเป็นตัวกลับนะครับอสินนะครับเข้าเป็นตัวกลับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเป็นตัวกลับห้าเก้าเก้าห้างวดนี้ก็เข้าเป็นสองหกหกสองนะครับ เอานี่คือแนวทางของอสิน นะครับเอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ต่อไปนะครับ แนวทางของหมวดเท่นะครับล่างอย่างเดียว เป็นล่างอย่างเดียว นะครับขออภัยนะครับหมวดเท่เป็นล่างนะครับไม่ใช่เป็น ปรากฏว่าหมวดเท่นี่ขึ้นบนนะครับสองหกหกสอง อ่า อ่าถือว่าไม่เข้านะครับหลุดเพราะว่าเป็น ล่างอย่างเดียวของหมวดเท่นะครับอ่าไม่เข้าขึ้นบนนะครับถือว่าบ่เข้านะครับเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าครับปิดท้ายด้วย ซองวันหวยออกครับงวดที่ผ่านมาหกห้าตรงๆอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ และงวดนี้นะครับที่ เอฟ ซี ติดตามกันโอ้ย เอฟ ซี เอ้ยน่าจะเป็นลมเลยนี่ นะครับ น่าเสียดายแห้งครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอาแอดวิไลเอามาเปรียบเทียบให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อะไรจะขนาดนั้นนะครับ เบิ่งครับ เอฟ ซี อันนี้งวดที่ผ่านมาหนึ่งตุลาคม เพิ่งได้งวดมากงวดที่สองนะครับงวดที่สอง อ่ะ เอฟ ซี เบิ่งเอา หกสองนะครับแต่เก้าหกสอง ซ่องวันหวยออกหกหนึ่ง ที่เอามายืนยันเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่แม่นว่าแนวทางตัวเลขเข้านะครับ แอดวิไลว่า มันน่าเสียดายนะครับอืมมันน่าเสียดายมากจริงๆนี่ครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ยังอยากติดได้ต่อเนื่องบอยังอยากได้อีกบอ นะครับสำหรับซ่องวันหวยออก ถ้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ยังต้องการยังอยากได้ ก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาบอกแอดวิไล งวดที่สอง เป็นหกหนึ่ง ทำไมไม่เป็นหกสอง อ่าหกสองทำไมไม่เป็นหกหนึ่ง น่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เอานี่เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้น หกติดมาสี่งวดติด เอา คลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปสรุปเลขวิ่งเลขดับเลขติดสิบห้าสำนักมีสำนักใดแน่เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้า สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้มานอีกรอบหนึ่งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ